นโจวนเกษตรคลิปตอนนี้นะครับพาเพื่อนๆมา รู้จักกับคะน้าไชยานะครับ หรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะครับ เป็นพืช ต้นไม้กินใบนะครับ ผมตัด เขาเรียกอะไรกอนี้หรือว่าซุ้มเนี่ยมาประมาณ 3-4 รอบแล้วนะครับ รอบนี้มันเริ่มแตกใบออกมาเยอะผมก็เลยไม่รอช้านะครับ ตัดออกไปอีกนะครับ ต้นชนิดนี้ยิ่งตัดยิ่งออกเยอะนะครับใบนะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวมันจะตายนะครับ ตรงนี้นะครับ ของผมกอนี้หรือว่าซุ้มนี้เนี่ย ยังไม่สูงนะครับ ผมก็ตัดไปก่อนเลยนะครับ ตรงนี้มีผมในสวนผมเนี่ยมีอยู่สองซุ้มนะครับสองกอนะครับ อันนี้เป็นกอแรกนะครับที่ลงไว้ แต่กอที่2เนี่ยเพิ่งลงยังไม่แตกไปเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ คะน้าไชยาเนี่ยประโยชน์เยอะนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดช่วยขับถ่ายนะครับ บำรุงสายตาด้วยนะครับนั่นเองกระดูกและฟันด้วยเพิ่มธาตุเหล็กในเลือดได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งก็คือว่าห้ามกินดิบนะครับ ตัวนี้ เขาไม่ให้กินดิบนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปผ่านความร้อนนะครับ ไปผัดไปต้มก่อนนะครับ มันจะมีสารไฮโดรไซยานิกไกลโคไซด์นะครับ มันจะมีผลกับระบบทางเดินอาหารทำให้ระบบ ทางเดินอาหารคลายเคืองระคายเคืองนะครับ ถ้าเรากินดิบนะครับ ฉะนั้นต้องผ่านความร้อนนะครับ ห้ามกินดิบนะครับ ตรงนี้ ก็ลดไขมันลดคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ ตัวนี้ประโยชน์เยอะมากนะครับคะน้าไชยา เพื่อนๆคนไหนที่มีที่นะครับ พอจะปลูกได้เนี่ยก็หามาปลูกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้เลยนะครับ มีประโยชน์เยอะด้วยตัวนี้นะครับ ผมก็ตัดไปนี่ครับพอตัดหมดแล้วมันก็จะ นี่ครับเกลี้ยงแบบนี้เลยนะครับมันไม่ได้ตายนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแตกใบใหม่ออกมานะครับ ตรงนี้ เรียกว่าบ้าใบนะครับ แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ผมก็จะตัดเรื่อยๆนี่ได้มาประมาณถังนึงนะครับ รอบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปทำกับข้าวกินต่อนะครับ ตรงนี้ ฝากไว้นะครับคะน้าไชยานะครับ